มั่นใจครับว่าถ้าหากพวกเราลองทำการบ้านจริงตอบจริงนะครับ มาตั้งแต่เกมที่ สี่สิบเอ็ด มาถึงเกมที่ สี่สิบเก้า นี้ก็ก็จะเข้าใจได้ง่าย ผมก็จะตอบเลยนะครับว่าอีกข้อหนึ่งนะครับ ผมก็จะบอกว่ามันเหมือนกับทุกเช้าผมจะบอกว่ามาครับ เรามาช่วยกัน เราที่ว่าก็คือตัวผมเองนะครับ ก็คือตัวเรา แล้วก็พวกพ้องของเรานะครับ ผมมีโอกาสผมก็จะบอกว่าอารมณ์อะนะครับ เหมือนกับที่ผมจะไปทำงานหน่วยงานใดก็แล้วแต่ อารมณ์มันจะเหมือนกับมา มาครับ เรามาช่วยกัน อารมณ์เนี่ยพลังมันมา แต่มันคือตัวเราด้วย พวกเราด้วย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย อยากให้ไปมองว่ามันจะส่งผลยังไงนะครับ ไปลองตอบด้วยตนเองเลยนะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่เฉลยก็ได้ ผมแค่บอกว่าวันแรกมันอาจจะไม่เห็นผล อ่า ก็ ก็ให้ตอบตัวเองประมาณนี้ แต่ถ้าเราทำบ่อยๆ ผลมันจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะชักนำเราไปเองนะครับ มันจะทำให้เรามีความมั่นใจยิ่งขึ้น ตรงนี้อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นนามธรรมมากไป อยากให้ลองนึกว่าจะทำให้มันเป็นรูปธรรมที่บอกว่าจับต้องได้หรือเราได้จับต้องเนี่ย มันคืออะไร ทำยังไงนะ ลองดูครับ